สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเพื่อการสื่อสารที่ง่ายขึ้นนะคะเบลขออนุญาตถอดแมสผ้าออกนะคะ แล้วก็วันนี้ มีเหตุจำเป็นนะคะ ที่ต้องออกจากบ้านเนาะ เพราะว่าเราออกมาทำงานนะคะ ก็คือไปรับเช็คลูกค้ามา แต่เคยมีปัญหานี้กันไหมคะว่า เอ้ย เช็คไม่รู้อยู่ไหน เช็คหายไปแล้ว จดหมายส่งไปผิดบ้านหรือเปล่า หรือว่า อยู่ต่างจังหวัดเช็คอาจจะถ้าเราฝากคนในกรุงเทพแล้วฝากเข้าบัญชีต่างจังหวัดอาจจะเสียค่าธรรมเนียมได้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ AIA มีบริการฟรีนะคะ เรียกว่า AIA Pay นะคะ ซึ่ง จะช่วยทำให้ลูกค้าค่ะสะดวกรวดเร็วในส่วนของการรับเงินนะคะ ทั้งเงินสินไหมทดแทนนะคะ เงินคืนครบสัญญานะคะ เงินคืนตามกรมธรรม์และที่สำคัญค่ะ หรือว่าเป็นพวกเงินกู้ต่างๆนะคะ ในส่วนนี้ค่ะก็จะหมดกังวลว่าเช็คจะสูญหายหรือเปล่า จะเสียค่าธรรมเนียมการโอนหรือไม่นะคะ ตอนนี้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะคะของที่เป็นลูกค้าของ AIA ยังไม่เคยสมัครบริการนี้นะคะ เดี๋ยวเบลจะใส่ รายละเอียดให้ในคลิปนี้แล้วก็ใส่ลิงก์ให้ด้วยนะคะ ก็กดสมัครได้ฟรีเลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งแต่อย่างใด แล้วก็ขั้นตอนง่ายมากๆนะคะ ก็ เพียงแค่คุณกรอก ชื่อเลขที่บัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดนะคะ อีเมลต่างๆนะคะ แล้วก็คลิกสามารถเลือกได้ทั้งการรับเงินแบบพร้อมเพย์หรือว่าเลือกรับเงินผ่านทางบัญชีธนาคารของคุณนะคะ ก็ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็พบกันนะคะ เมื่อโควิดหายไปนะคะ แล้ววันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ